เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมโจ๊บนะครับแล้วก็เราอยู่ในเกม Destiny Child นะฮะในวิดีโอนี้เราก็จะอยู่ใน 2 หัวข้อนะครับก็คือหัวข้อของกิจกรรมเกี่ยวกับพวก Ragna นะครับแล้วก็หัวข้อที่ 2 ก็คือ พวกจัดทีม Ragna ว่าการที่จะสู้ Ragna เนี่ยต้องใช้แบบอะไรบ้างนะครับต้องใช้ทีมแบบประมาณไหนนะฮะโอเคเรามาเริ่มดูกันที่กิจกรรมมันก่อนนะครับกิจกรรมก็จะมีอันนี้ครับที่เห็นหน้าๆนี่เลย ก็เป็นกิจกรรม login 7 วันนะครับก็ของก็โอเคเลยนะ ต่อมาก็จะเป็นอีเวนท์ที่อยู่ในส่วนของประกาศตรงนี้นะครับเทศกาลฉลองปีใหม่ ไอเทมพร้อมรบมาแล้วเพียง1ทองเท่านั้นอันนี้คืออะไรหลายคนถามกันเยอะมากนะครับไอ้เจ้าเนี่ย1ทองนี้คือจะอยู่ตรงนี้ครับ มันคือ ลดราคาในส่วนของการแบบประจนภัยนะครับแบบ buff อะ buff เนี่ยฮะ auto drive ATK Def แล้วก็ HP นะครับเนี่ยครับลดเหลือแค่1นะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของพิชิต Ragna Break นะครับนี่ก็หมดเวลาวันที่ 10 มกราคมนะครับ เวลาก็อยู่ที่ประมาณกี่วันวะประมาณ20 วันนะครับประมาณ 3 อาทิตย์ได้ ประมาณนั้น ซึ่งก็ใน Ragna Break ก็อยู่นี้ครับกดเข้าไป นี่มาดูกันที่ส่วนแรกก่อนครับในส่วน Red Slayer นะครับไอ้เจ้า Red Slayer เนี่ยมันคืออะไรหลายคนเนี่ยถามกันค่อนข้างจะเยอะมาก Red Slayer เนี่ยก็คือแบบถ้าจำไม่ผิดนะมันก็คือการแบบว่าเปิดวอตให้กับคนทั้งเซิร์ฟมาตีครับประมาณนั้นพอเข้าใจปะ ต่อมาก็เปิดใช้ Ragna Booster Ragna Booster เนี่ยก็คือคุณไปช่วยร่วมแจมกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยพอหลังจากที่บอสมันตายแล้วเนี่ยคุณจะได้รับรางวัลเป็น3เท่านะประมาณ 2-3 เท่านะฮะประมาณนั้น ต่อมานี้ก็จะเป็นแต้มนะครับแต้มที่เอาไว้ใช้ในการลง Ragna นะครับคือจำเป็นต้องมีเจ้า point ตรงนี้นะครับในการลงแต่ละครั้ง ซึ่งก็จะมีระยะเวลาในการ refresh ด้วยบอสแคมปัสก็ตอนนี้เลเวลสูงสุดที่ 40 นะครับมาดูกันที่เนื้อเรื่องอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับแค่เป็นเนื้อเรื่องพิเศษของช่วงกิจกรรมเฉยๆว่าความเป็นมาเรื่องราวเป็นยังไง สำหรับร้านค้า raid นะครับร้านค้า raid เนี่ยก็จะมีของให้ซื้ออย่างเยอะแยะเลยนะครับที่น่าสนใจก็อย่างเช่นอันนี้นะครับอันนี้คือฟรีอันนี้คือจะเป็นตั๋วที่เอาไว้สำหรับเรียก raid นะครับกรณีที่เราฟาร์มเนี่ยไปฟาร์มแล้ว raid ไม่ยอมออกมา ก็ใช้ตั๋วเรียกได้5ครั้งต่อวันซึ่งสามารถที่จะมารับได้ทุกวันครับวันละ5ครั้ง อันอื่นนี้ก็แล้วแต่นะครับส่วนไอ้เจ้าการ์ด reset raid เนี่ยเอาจริงแล้วไม่จำเป็นเลยนะครับ ไม่ <laughs> รู้จะ reset ไปเพื่ออะไรครับ reset จากเวล40เนี่ยการเวล1เพื่ออะไรวะ นะครับอันนี้ก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็ตั๋วพวกนี้ก็น่าสนใจนะแต่ว่าเราควรจะซื้อหลังจากที่เราเนี่ยได้รับพวกตัวละครพวกของข้างบนมาหมดแล้วนะครับ แต่ข้างบนเนี่ยหลายคนค่อนข้างจะถามกันเยอะมากนะครับว่ามันรับของยังไงมันไปยังไงนะครับยังไงคือจะบอกเนี้ยคือจะบอกว่าคุณต้องมีไอ้เจ้าเหรียญ Ragna เยอะๆนะครับเหรียญหน้าก็จะเป็นประมาณเนี้ยครับ เนี่ยเจ้าเหรียญเนี้ย นั่นแหละซึ่งคุณก็ต้องใช้การซื้อนะครับ ซื้อไปเรื่อยซื้อแถวบนนะครับเมื่อคุณเนี่ยซื้อครบ4อันนะครับคุณก็จะสามารถที่จะรับ ได้นะครับรับตัวละครขึ้นมาปรึ้งรับไปเลย อึ๊บ นี่ครับได้กวางมา ชึบเมื่อคุณซื้อครบแล้วเนี่ยคุณจำเป็นต้อง reset ด้วยนะครับ กด reset ไปใช้ล็อกคิตตันถูกๆครับไม่เท่าไหร่เป็นไงครับหลังจากที่คุณ reset แล้วปุ๊บมันก็จะไปสู่ส่วนที่2นะครับนี่คุณก็ต้องมาซื้อเจ้าพวกนี้มาใหม่ ซื้อให้ครบ4อันพอครบซื้อครบ4อันแล้วเนี่ยคุณก็จะสามารถกดรับไอ้เจ้าตัวละครนี้มาได้นะครับพอหลังจากที่กดรับตัวละครนี้เสร็จปุ๊บคุณก็กด reset 100เพชรจากนั้นคุณก็ถึงจะไปขั้นที่3ขั้นที่4ขั้นที่5ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวใช้อย่างอะไรอ่ะนี่ 5,000 อันนี้แล้วกันชึบ ซื้อไปชึบ 7,000 เลยเหรอหีบนี่ล่ะ ดูซิว่าจะได้อะไร ขอเป็น costume โอ้โห ชุด <laughs> กากมากเลย 5,000 ซึบ นี่ครับได้แบบ fairy มา อันนี้ 7,000 โอเคแล้วกดรับนะครับบรึงมาแล้วได้ loot drop มานะครับ แล้วเรากด reset อีกครับพึบ นี่ครับมันจะกลายเป็นขั้นต่อไป เห็นปะเล่นง่ายๆแบบนี้ครับไม่ได้ยากเลยนะครับซึ่งราคาเนี่ยมันค่อนข้างจะแพงขึ้นเรื่อยๆแพงขึ้นเรื่อยๆเบ็ดเสร็จแล้วอยู่ที่ประมาณน่าจะประมาณหลายแสนอยู่นะ 3-4 แสนหรือไม่ก็อาจจะถึง 5 แสนเลยด้วยซ้ำนะครับที่ต้องใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจำเป็นที่ต้องตีบอสให้แบบทียิบๆเลยนะครับต้องพยายามมาตีบอสแบบเรื่อยๆอ่ะ เพื่อเก็บไอ้เจ้าแบบเหรียญ Ragna เนี่ยนะฮะจำเป็นมากๆต่อมาก็เป็นส่วนของ quest นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมาก อันดับก็ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับส่วนอันดับ Slayer นี้ยังไม่เปิดนะครับก็ลองกันไปมาดูในส่วนเมนูข้างในของการตีบอสกันนะครับว่ามีอะไรบ้างเช่นผมเข้าอันนี้ นี่ อันนี้เป็นอันดับนะครับว่าใครเนี่ยตีได้คะแนนสูงที่สุดอะไรอย่างนี้นะครับยิ่งคุณทำคะแนนได้เยอะก็ของรางวัลก็จะยิ่งมากตามนะครับก่อนที่คุณจะเข้าไปตีบอส Ragna เนี่ยก่อนที่คุณจะเข้าไปนะก็กด boost ก่อนนะครับซึ่งการ boost เนี่ยมันจะได้เรียกว่าเป็นรางวัลประมาณ 2-3 เท่า แล้วก็ถ้าจะเอาให้คุ้มเนี่ยคุณก็ต้องไปกดในตอนที่คุณเนี่ยตีบอสระดับสูงๆนะครับ รวมถึงอย่าลืมกด auto fever ด้วยนะครับซึ่งมันจะกดใช้ fever auto เลยอัตโนมัติเลยนะครับ มาครับเราจะมาดูกันว่าการตีบอส Ragna จะเป็นยังไง สำหรับทีมที่ผมใช้เนี่ยก็ จะมีดาน่านะครับมาอาดโคกะเฮอร์มิทแล้วก็เมดนะครับ ในตัวนี้ซึ่งใช้เมดเนี่ยเป็นตัว damage หลักเมดเนี่ยเป็นหนึ่งตัวละครที่เรียกว่าเหมาะกับการตี Ragna มากแล้วก็มียูน่าตัวนึงที่เป็นตัว4ดาวนะครับธาตุไฟรวมถึงใช้เฮอร์เมสด้วยนะครับ เจ้าเฮอร์เมสหรือเฮอร์มิทเนี่ยมันเหมาะเอาไว้สำหรับในการ buff นะ buff damage ต่างๆนะให้กับตัวละครสายโจมตีของเรานะฮะ ก็ใช้เอามา buff นี่แหละค่อนข้างใช้งานได้ดีมาก การตีให้ได้คะแนนเยอะคะแนนน้อยเนี่ยเอาจริงๆแล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่มีเวลาจำกัดนะผมก็ตีได้เรื่อยจนบอสตายนะจริงๆนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมันมีเวลาจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มันกับ damage ที่ทำได้ต่อครั้งเนี่ยมันก็จะเหมือนกับถูกจำกัดเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็มี trick การเล่นหลากหลายแบบนะครับอย่างเช่นเราเน้นสายแบบในที่ผมสะเล่นเนี่ยก็คือแบบออกแนวแบบสาย balance นะครับสายที่แบบว่าตัวเองไม่ตายง่ายแล้วก็ทำ damage ได้อยู่ในระดับที่ ดีพอสมควรนะครับกับสาย boost damage นะครับ boost damage ก็จะใช้ตัวอย่างเช่นดีนาชีที่เป็นถือแต่สองข้างนะครับที่บวก damage ให้กับฝั่งเราเนี่ย 70% นะครับสำหรับธาตุไฟพร้อมกับทีมเราเนี่ยก็บางด้วย 70% นะครับมันก็เป็นดาบสองคมนะครับที่แรงขึ้นมหาศาลแต่ตายง่ายประมาณนั้น แล้วก็อัดตัว damage ตัวอื่นอย่างเช่น buff คิไปอย่างแพนเทออนอะไรพวกนี้เข้าไปนะครับก็ทำให้ทีมเนี่ยแบบ boost damage ได้มหาศาลบางทีเผลอเป็นล้านเลยนะครับประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สิ่งน่ากลัวอย่างเดียวคือตอนที่บอส skill ถ้าไม่ตายเนี่ยครับมันก็ค่อนข้างจะแรงพอสมควรนะฮะ มาดูครับว่าเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยทีมผมเนี่ยจะได้ คะแนนอยู่เท่าไหร่นะฮะ หมดเรียบร้อยนะครับมาดูซิ ทีมผมเนี่ยก็จะทำ damage อยู่ที่ประมาณ 700,000 นะครับส่วนใหญ่ก็เนี่ยประมาณนี้ตลอดนะฮะ นี่ครับสำหรับการตี Ragna คนอื่นนะครับแล้วก็หลังจากจบแล้วเนี่ยเราก็มากดรับรางวัลได้นะฮะปึ๊บ บางทีเนี่ยหลังจากที่กดรับรางวัลเนี่ยมันจะมีกล่อง drop ด้วยนะครับเจ้ากล่องนี้ก็จะมี drop ของหลายแบบนะครับแต่หนึ่งนั้นก็จะมี costume ด้วยซึ่งหลายคนก็ได้กันมาแล้วนะครับ costume ก็ทำอะไรเอาไว้ใส่กับแคมปัสครับถามว่าแคมปัสได้มาไงเจ้าตัวแคมปัสนี่นะครับคือมันได้มาจากร้านค้า raid อยู่แล้วครับคือคุณทำภารกิจยังไงคุณก็ได้มาฟรี1ตัวแล้วเกิดคุณได้ costume มายังไงคุณก็มีใส่อยู่ดีนะครับอันนี้คือไม่ต้องห่วงเลย ต่อมาจะเป็นการเรียกบอสเลยนะครับผมจะเรียกมาให้ดูนะครับ1ครั้ง นี่ปึ๊บ สมมุติว่าอันนี้เป็นบอสที่ผมเนี่ยไปเจอแบบว่าผจญภัยไปผมฟาร์มอยู่ดีแล้วบอสก็โผล่มานะครับผมว่ากดเริ่มหรือจะกดตั๋วก็ได้ มาดูกันว่าระหว่างที่เราไปเล่นของคนอื่นเนี่ยกับบอสของเราเนี่ยเป็นไง นี่ กดย้อนออกมา นี่ครับมันจะมีระบบชวนระบบเรียกด้วยนะครับเราก็ถ้าเกิดเราอยากเรียกเพื่อนๆมาเนี่ยก็กดไปนะครับประมาณนั้นน่ะตรงนี้ลองกดเล่นกันเองนะฮะซึ่งทีนี้เนี่ยผมจะตีแบบคนเดียว ผมก็จะกดใช้ไปเลยโจมตีสู้ ปึ๊บโอเคทีมทั้งหมดพร้อมในส่วนนี้เนี่ยผมจะขอ skip ข้ามไปนะครับในส่วนที่ว่า เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรมากมันก็ตีแบบทั่วไปนี่แหละแต่ว่าผมจะให้ดูในอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือการกดเบรกอะไรสักอย่างเนี่ยกดข้ามเลยกันตรงนี้ นี่ครับก็บอสไม่ตายนะครับ เอาจริงแล้วเหลืออีกแค่แสนกว่าเองแต่ทำยังไงล่ะก็เราต้องฆ่าบอสให้ตายเพื่อที่จะ up level ต่อไปนะครับมันก็จะมีปุ่มที่เขียนว่า break again อยู่นะครับก็เหมือนกับต่อสู้แบบทอร์เมตอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ โดยการใช้ตั๋วที่เราสะสมเอาไว้เนี่ยครับตั๋วที่ว่าต้อง ลงบอสเนี่ย พอเรากดตัวนี้ไปเนี่ยปุ๊บนะครับมันก็จะทำ damage ตามที่ว่าเราทำได้นะครับที่สะสมไว้ชาร์จไว้เนี่ย ตามนั้นเลยนะครับอีกครั้งหนึ่งก็เท่ากับว่าทำ damage ไปปุ๊บบอสก็ตายเลย นะครับกดไป มันก็เหมือนกับประมาณว่าเราลงบอสอีกรอบหนึ่งครับพอเข้าใจไหม นะครับนี่แหละ ปึ๊บ นะครับบอสก็ตายเลย ประมาณนั้นฮะ ตัวคนเดียวเลยฟินๆกดรับรางวัลสิขอกล่องเถอะมีกล่องมั้งไหมเนี่ย ไม่ค่อยได้กล่องเลยนะครับ <laughs> โคตรแย่กล่องไม่ได้นะครับอดไป ต่อมานะครับเรามาดูในหัวข้อที่2นะครับเกี่ยวกับการจัดทีมแล้วก็ตัวละครในส่วนที่ว่าเข้ามาใหม่นะพวกแคมปัสเนี่ยมันเก่งหรือเปล่านะครับเอาจริงแล้วเป็นคำถามที่เดี๋ยวก็คงจะมีถามเข้ามาแล้วก็อยู่ในใจกันบ้างอันดับแรกเรามาดูที่ส่วนของแคมปัสก่อนแคมปัสนะครับนี่ไปดูในส่วนนี้เลย ชึบ แคมปัสอยู่ไหนวะเนี่ยนี่ครับ ซับแคมปัสเนี่ยหลายคนถามว่าเอ้ยได้มาแล้วดีไหมอ่ะแบบปั้นมาเล่นดีไหมบอกเลยว่าดีครับดีมากนะฮะ จาก pro player มาแล้วผมก็ถาม pro player เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเอ้ยแคมปัสเนี่ยมันดีมากๆใช่เพราะว่าผมอ่าน skill แล้วมันโอเคมากเลยนะส่วน pro player เขาบอกว่าโอ้โหแคมปัสเนี่ยดีครับแนะนำว่าถ้าได้มาแล้วควรปั้นมันสามารถที่จะเอาไปลงในอีเวนต์ต่อไปได้นะครับพวกธาตุน้ำอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาทำทีมธาตุไม้ที่สามารถสู้กับพวกธาตุน้ำได้เอาจริงแล้ว rank ไอหน้าใน PVP ต่างๆใน meta เนี่ยมันจะเป็นพวก meta ทีมน้ำซะส่วนใหญ่นะครับทีมน้ำจะมาโหดมากเพราะว่าตัวธาตุน้ำส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะเก่งนะครับค่อนข้างจะ skill ค่อนข้างจะดีเยอะแยะอย่างเช่นตัวแรกเลยโคกะเนี่ยเป็นธาตุน้ำแหละใช่ไหม ตัวอื่นอีกอะอีเดเซียมไอ้น้องหงยางอีกอะเป็นธาตุน้ำเหมือนกันนะครับโอ้มีหลายตัวเลยเป็นธาตุน้ำนะครับที่เก่งๆทั้งนั้นเลย นะครับก็สามารถที่จะเอาตัวนี้ปั้นเนี่ยไป anti พวกนั้นได้ไปสู้พวกนั้นได้ นะครับ แล้วก็สับตัวอื่นเนี่ยอย่างตัวอื่นก็เหลือตัวนี้ใช่ไหมซานตาคลอสนะครับผมขอพูดรวมๆนะครับ <laughs> แล้วก็ตัวนี้อีก3ตัวตัวนี้นะครับนี่เจ้ากวางเจ้าลุงที่ว่าเป็น fairy เนี่ย ตัวละครเหล่านี้เนี่ยบอกเลยว่า skill ไม่เด็ดเลยนะครับแบบดูอ่อนมากนะฮะรวมถึงผมไปถาม pro player เรียบร้อยนะครับว่ามันควรจะ ปั้นไหมเขาบอกว่าไม่น่าปั้นเลยสักนิดเดียวนะครับในอีเวนต์นี้บอกเลยว่าตัวที่ควรจะปั้นที่สุดก็คือมีแค่แคมปัสตัวเดียว นะครับนี่แค่นี้เองนะฮะ ต่อมานะครับเรามาจัดทีมในการสู้กับแคมปัสดีกว่านะครับผมขอยกตัวอย่างเป็นแคมปัสนะเพราะว่าแคมปัสในช่วงเลเวล20 ขึ้นมากว่า25มั้งมันก็จะกลายเป็นแบบเจอแต่แคมปัสและซึ่งเป็นธาตุไม้แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยช่วงเลเวล20หรือว่าต่ำกว่านั้นนิดนึงเนี่ยมันจะมีพวกธาตุน้ำอย่างเช่นซานตาคลอสมาเนี่ยทำให้ทีมเราเนี่ยมันค่อนข้างจะสู้ยากนิดนึงนะครับด้วยความที่ถ้าเกิดเราปั้นทีมไฟมาเจอน้ำก็ต้องแพ้ใช่ไหมล่ะแต่เจอแคมปัสก็จะตีแรง แต่ว่าเราไปโฟกัสกันที่การปั้นทีมไฟนะครับทีนี้ตัวละครที่ควรจะมีนะครับก็จะเป็นแบ่งเป็นสาย damage นะครับสาย damage ที่ต้องมีเลยก็คือเม็ดครับเม็ดนี่เหมาะมากนะครับสำหรับการสู้กับแคมปัสนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในตัวนี่ก็ได้นะครับเฮสเทียก็สามารถที่จะสู้กับแคมปัสได้อย่างดีเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ได้มากอะไร แต่ถือว่าใช้ได้อะ นี่นะครับก็มี5ดาวอยู่2ตัวนะครับที่สามารถที่จะไปทำเป็นตัว damage ใช้ได้นะครับต่อมาเป็นตัว4ดาวนะครับที่เด็ดๆเก่งๆนะครับที่เอาไว้สำหรับในการสู้กับบอสทำ damage กับบอสก็คือยูน่าครับตัวเดียว นะครับจริงๆแล้วมันมีตัวอื่นก็พอใช้ได้นะเช่นตัวที่เป็นตัวปืนตัวนี้นะครับ เนี่ยก็พอใช้ได้ แต่ว่า มันเอาจริงๆแล้วถ้ามียูน่าคนปั้นยูน่าที่สุดนะ เพราะว่าทำ damage ได้ดีมากๆกับบอสแคมปัสนะครับ มี damage โบนัสที่ว่าโจมตีธาตุไม้แล้วก็ทำ damage แบบเป็นโบนัสเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ ต่อมาก็เป็นส่วนตัวละครที่เป็นสายแบบป้องกันละกันนะ ป้องกันก็แนะนำเป็นดาน่านะครับ ดาน่าแล้วก็ มาร์ทนะครับ แล้วก็ไซลิงก็ใช้ได้นะครับ ส่วนเมทิสตัวนี้เมทิสเนี่ยเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าใช้งานยุ่งยากนะครับ skill เนี่ย นางก็ skill ดีนะ แต่ว่า skill ออกค่อนข้างจะใช้แบบยุ่งยาก เงื่อนไขการใช้ค่อนข้างจะลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเล่นตัวนี้ก็ลำบากนิดหนึ่งแค่นั้นเอง นะครับ รวมถึง ตัวละครอย่างไอ้เจ้านกหัวขาดนี้ก็ใช้ได้ เพราะว่ามี buff barrier เราจะเน้นที่ buff barrier นะ เพราะว่าทำให้ทีมเนี่ย ถึกขึ้นนะครับ ยืนได้แบบยาวขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับในการชนกับบอส ต่อไปก็จะเป็นตัวละครที่เรียกว่าเป็นสายที่ว่าเอาไว้สำหรับเร่งความเร็วนะครับ ที่ต้องมีก็คืออย่างเช่นโคกะเลย โคกะนี่ครับ1ตัวนะครับที่ต้องมีนะครับ จัดทีมแบบอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งนะตั้งแต่สาย damage 1ตัวป้องกัน1ตัว สายความเร็วที่ว่าไอ้ boost ความเร็วพวกนี้คือ 1 ตัวนะครับ ก็ยังมีโคกะ แล้วก็มีน้องแว่นนะครับมายาฮวนที่ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ในการเอาไปทำให้ทีมเร็วขึ้นนะครับ ต่อมาก็ support เหมือนกันแหละแต่ว่าก็ผมจะเรียกกันมาว่าเป็นแบบ sup damage ดีกว่านะครับ ตัวละคร sup damage เนี่ยค่อนข้างจำเป็นที่ต้องมี อย่างที่ผมมีน้องหมีใช่ไหมน้องหมีนี่คือมี sup damage ด้วยนะครับทำให้ตัวละครสายโจมตีผมเนี่ยโจมตีโคตรแรง ประมาณนั้นควรจะมีนะควรจะมีอย่างเช่นตัวไหนบ้างล่ะที่ sup damage ก็ sup damage ก็จะมีตัวนี้นะครับ ดินาชีเรียกว่าเป็นตัวละครที่โคตรโคตรดีที่สุดแล้วนะครับในการ sup damage ในอีเวนต์พวกนี้ sup damage ในธาตุไฟเนี่ยโจมตีแรงขึ้น 70%นะครับโคตรแรง แต่ว่าทีมเราก็จะบางเหมือนกันนะครับ เป็นดาบ 2 คม ที่ก็จะใช้งานนางได้ดีก็ต่อเมื่อเรามีอย่างเช่นดาน่ายืนคู่ดาน่าหรือพวกตัวที่มี buff แบบเกาะ barrier ครับทำให้ทีมเนี่ยเราแบบเอ้ยแม่งตายยากนิดนึงนะครับ ไม่งั้นเนี่ยจะบางมากถ้าไม่มี ไม่ควรเอานางไปใส่ทีมแบบเดี่ยวๆนะครับ โดยที่ไม่มีตัวป้องกันที่แบบ buff barrier ให้เลย ไม่ควรอย่างยิ่งนะครับ ต่อมาก็ตัว buff damage อื่นๆ ก็จะเช่น นี่ครับมาม่านะครับแพทิออนนะครับ ควรมีมากๆตัวนี้คือเก่งในเรื่องของการ buff cri buff damage cri ทำให้โคตรแรงนะครับ ผมยังอยากได้มากเลยตอนเนี้ย นะครับ ต่อมานะฮะก็น้องหมีครับแนะนำเลยน้องหมีนี่ใช้งานได้ดีพอสมควรถ้าเกิดใครมีก็สามารถปั้นเอามาใช้ได้นะครับ ประมาณนี้ต่อมาตัวสี่ดาวบ้าง มีตัวไหนเด็ดๆบ้างนะครับ ตัวเด็ดๆเลยก็คือตัวกีตาร์นะครับ ตัวนี้ใช้ได้นะครับเมลโพมินี่นะครับ ก็มีความใกล้เคียงกับการใช้แพทิออนเจ้ามาม่าแหละ ก็คือ buff พวก damage cri แล้วก็ buff cri ให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น buff damage ให้นะครับ เอาจริงแล้วก็ไม่ได้ work มากแต่ว่าก็ยังดีกว่าไม่มี buff damage เลยนะครับ ต่อไปก็อย่างเช่น นี่ครับลิซ่าก็ใช้ได้นะครับลิซ่าก็ใช้ได้แต่ว่าเป็นธาตุน้ำอาจจะโดนโจมตีแล้วปลิวง่ายเปล่านี้ก็ไม่มั่นใจแต่ว่า buff damage เหมือนกันนะครับเอาจริงๆแล้วมี buff damage อีกหลายตัวนะครับแต่ว่าลองไปดูกันเอาเองนะครับผมก็จะแนะนำแบบคร่าวๆก็แล้วกันนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวละครสายพวก debuff ก็ได้นะครับเป็น debuff ก็จะดีเหมือนกันหรือสาย heal ก็ได้ heal ที่แนะนำก็อย่างเช่นมาอัดลงไปมาอัดไซลิงก็ได้นะครับ ไซลิงก็ค่อนข้างจะกึ่งๆแต่ใช้งานได้ครอบคลุมพอสมควร นะครับแล้วก็อย่าง สาย heal ตัวอื่นล่ะมีอะไรบ้างอีกก็น่าจะเป็นสีดาวแหละที่ดีๆก็อย่าง เรด้านะครับเรด้าตัวนี้นี่เรด้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเนี่ยไม่อยากจะใส่พวกสายแบบสาย heal ลงไปนะครับก็แนะนำเป็นสายที่ว่าเป็น debuff ฝั่งตรงข้าม buff บอสแล้วกัน debuff บอสแล้วกันทำให้บอสเนี่ยบางขึ้นนะครับตัวที่แนะนำเลยคือตัวนี้ครับ ผมกำลังปั้นอยู่นะครับตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะดีมากและใช้ได้หลายงานนะครับใช้ได้แบบว่ายาวยันตัวอื่นก็ยังได้นะครับ skill เนี่ยจะเป็นประเภทที่ว่าดีตรงในส่วนแบบลดพลังป้องกันของบอสครับทำให้โคตรบางแล้วทำให้ boost damage ของทีมเนี่ยค่อนข้างมหาศาลทีมเรามี buff damage แล้วมีตัว damage แล้วแต่ก็ยังมีตัว debuff เนี่ยที่ทำให้ลดเกราะของศัตรูนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยบางลงไปอีกนะครับทำให้โดน damage เนี่ยอย่างโคตรแรงไปอีกนะครับก็หลายคนก็ลองจำกันเอาไว้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมติดตาม StepPLAY ของเราด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครเนี่ยมองหาเกี่ยวกับไกด์เกมของ Destiny Child เนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไปที่ใต้คลิปนี้นะครับซึ่งก็จะรวบรวมไกด์เกมเกี่ยวกับ Destiny Child เอาไว้นะครับก็กดเข้าไปส่องดูได้ครับว่ามีอะไรบ้างแต่เราก็จะทำเรื่อยๆนะครับโอเคครับแล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่ม community ด้วยนะครับผมโอเคแต่วันนี้ผมโจ๊บขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ